สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เล่ห์ลวง เมื่อวีนัสทำทีเล่นละครตบตีตัวเองทำให้บาดเจ็บสาหัสเหมือนกับว่าเธอนั้นโดนทำร้ายร่างกายมา เธอวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าแล้ววิ่งออกมาอย่างที่โล่งเพื่อร้องเรียกให้ชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยเธอสักพักก็มีชาวบ้านมาช่วยและพาเธอไปส่งยังโรงพยาบาล วีนัสทำทีเป็นเหยื่อเพื่อให้สื่อสงสารเธอวีนัสออกมาแถลงข่าวบอกกับสื่อไปว่าฟินหักหลังเธอกลับไปร่วมมือกับไอรดาและทำร้ายร่างกายเธอเพราะไอรดามีผลประโยชน์ให้กับฟินมากกว่าเธอโดยวีนัสได้เล่าไปว่าช่วงที่วีนัสตกต่ำฟินทำร้ายร่างกายเธอและหาที่เกาะใหม่ซึ่งก็คือไอรดา ไอรดาจึงถูกสังคมมองว่าเธอเป็นคนร้ายที่ใช้ฟินหลอกทำร้ายร่างกายโค้ชวีนัส เมื่อทุกคนที่ได้ฟังก็รู้สึกเกลียดไอรดามากขึ้นกลับกลายเป็นว่ามาให้กำลังใจวีนัสมากกว่าเดิมโดยไม่รู้เลยว่าวีนัสกำลังแต่งเรื่องหลอกพวกหน้าโง่อย่างพวกเขาที่ศรัทธาในตัววีนัสจนหน้ามืดตามัวมองไม่เห็นความร้ายกาจที่ซ่อนอยู่ในตัวโค้ชวีนัสคนนี้ เมื่อไอรดาชวินพรพันธ์เชิญขวัญและซูชิได้เห็นความตอแหลของวีนัสที่สร้างเรื่องใส่ร้ายไอรดากับฟินก็โกรธแค้นเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถเอาผิดวีนัสได้ แถมไอรดาก็ยังถูกสังคมเข้าใจผิดหนักกว่าเดิมว่าเธอสั่งให้ฟินไปทำร้ายโค้ชวีนัสซึ่งมันก็ทำให้ไอรดาคิดว่าฟินหลอกเธอและร่วมมือกับโค้ชวีนัสสร้างละครตบตาฉากนี้ให้คนหันมารักและเห็นใจโค้ชวีนัสเหมือนเดิม ฟินที่รู้สึกผิดจึงมาหาไอรดาที่บ้านเขาพยายามจะมาอธิบายความจริงแต่กลับถูกไอรดาเข้าไปตบตีเพราะโกรธที่เขาร่วมมือกับโค้ชวีนัสชวินและซูชิพยายามห้ามชวินโกรธแค้นแทนไอรดาจึงเข้าไปชกหน้าฟินฟินเองก็ไม่ยอมชกกลับจนชวินนั้นหน้าคว่ำแต่สุดท้ายฟินก็พยายามอธิบายไปว่าเขาไม่ได้ร่วมมือกับวีนัส วีนัสแต่งเรื่องมาเพื่อหลอกทุกคนต่างหาก วันต่อมาวีนัสก็กลับมาเปิดสถาบันไลฟ์โค้ชดาวศุกร์อีกครั้งโดยมีเหล่านักข่าวและแฟนคลับมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามทำให้วีนัสกลับมามั่นใจอีกครั้งว่าสามารถหลอกทุกคนได้อีกแล้วเธอจึงใช้จิตวิทยายุยงให้เหล่าแฟนคลับไปจัดการเล่นงานไอรดาแทนเธอซึ่งแฟนคลับก็เชื่อสนิทใจและคิดที่จะไปล้างแค้นแทนโค้ช เมื่อไอรดากับชวินกำลังจะช่วยกันเปิดร้านเพื่อเตรียมจะขายผัดไทยจู่ๆก็มีแฟนคลับของโค้ชวีนัสบุกเข้ามาสาดพริกน้ำปลากะจะสาดใส่ไอรดาดีที่ชวินเห็นเหตุการณ์จึงรีบเอาตัวเข้าไปขวางจนถูกสาดแทนเข้าไปเต็มๆ แฟนคลับไม่พอใจเพราะคิดว่าไอรดาคือตัวการทำร้ายโค้ชวีนัส ด้านเมฆก็ยังเชื่อฟังโค้ชวีนัสอยู่เหมือนเดิมเพราะโค้ชวีนัสบอกให้เขาใส่ความฟินว่าฟินเป็นคนสั่งเขาให้ไปฆ่าทุกคนที่ผ่านมาเมื่อตำรวจสอบปากคำเมฆจึงรีบให้การกับตำรวจไปว่าฟินคือคนที่บงการทั้งหมดตำรวจพยักหน้ารับรู้แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ต่อมาเมื่อฟินถูกหมายเรียกว่าเป็นผู้บงการเรื่องราวทั้งหมดฟินจึงเป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมาเข้าไปขอคำปรึกษาจากอารดาและชวินฟินมืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะทำยังไงชวินจึงบอกไปว่าคุณต้องหาหลักฐานอะไรก็ได้มาโต้แย้งคำพูดของวีนัส ฟินที่หัวเสียและเป็นกังวลจึงตอบกลับไปว่าอะไรก็ได้แล้วมันอะไรล่ะคุณรู้คุณก็บอกผมมาดิ ชวินคิดอยู่ว่าจะใช้หลักฐานอะไรดีดังนั้นทั้งอารดาและชวินจึงเสนอวางแผนให้ฟินกลับไปขอคืนดีกับวีนัสฟินจำใจต้องกลับไปหาโค้ชวีนัสโดยเขาทำทีสำนึกและอ้อนวอนต่อโค้ชวีนัสไปว่าพี่วีช่วยผมด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วจะให้ผมทำอะไรผมก็ยินดีทำทุกอย่างเพื่อให้พี่ช่วยผม วีนัสก้มลงมามองหน้าฟินที่เหมือนกับหมาจนตรอกเธอคิดว่าฟินต้องกลับมาหาเธอตามแผนที่เธอวางเอาไว้ฟินจะต้องถูกสังคมรังเกียจและคนที่ฟินพึ่งพาได้ก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ต่อมาเมื่อโค้ชวีนัสหลุดจากคดีทุกอย่างเพราะเธอโยนความผิดไปให้กับฟินจึงทำให้พวกของอาราดาไม่พอใจที่เห็นโค้ชวีนัสยังลอยนวลอยู่แบบนี้ เมื่อวีนัสเจอทั้งสามคนจึงเย้ยหยันไปว่าพวกแกคิดจะเอาผิดฉันมันไม่ง่ายนักหรอกถ้าทนเห็นฉันได้ดีไม่ได้ก็ไปผูกคอตายกันสิจิตใจพวกแกจะได้สงบสงบลงบ้าง พรพันธ์ทนไม่ไหวจึงตอบกลับไปว่า ฉันไม่มีทางให้เรื่องนี้มันจบที่แกได้รับบทเรียนเป็นผู้น่าสงสารแบบนี้หรอกเรื่องนี้มันจะต้องจบลงที่แกต้องได้รับบทเป็นนักโทษทั้งสามคนหันไปประจันหน้าวีนัสด้วยความโกรธแค้นและคิดว่าสักวันวีนัสจะต้องถูกเวรกรรมตามทันในไม่ช้านี้แน่เพราะมันเหลือแค่2ตอนเท่านั้นก็จะจบแล้วยังไงวีนัสก็จะต้องได้รับกรรมที่เธอก่อไว้เป็นแน่ ด้านวีนัสก็ยังคงทะนงตนคิดว่าตัวเองนั้นฉลาดกว่าพวกของอาราดาไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางหาหลักฐานมาเอาผิดเธอได้แน่ วีนัสยังคงมั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากว่าไม่มีใครสามารถโค่นเธอลงได้จากบัลลังก์ที่เธอสร้างขึ้นมา เมื่อฟินอยู่กับวีนัสไปได้พักหนึ่งฟินก็ทำสำเร็จเขาล่อหลอกให้วีนัสหลงเชื่อและหาหลักฐานมาเพื่อแฉวีนัสจนได้เมื่อฟินได้หลักฐานมาจึงนำมันมาให้กับทีมของอาราดา และฟินจึงไปให้ปากคำกับตำรวจเพื่อแก้ต่างให้กับตัวเองและแฉวีนัสว่าเป็นผู้บงการทั้งหมด แต่แล้ววีนัสก็กลับพลิกเกมอีกรอบเธอนำคลิปที่เธอเป็นคนถ่ายไว้เองซึ่งเป็นคลิปตอนที่เมฆฉีกเสื้อของวีนัสออกพร้อมกับกระชากมาจูบวีนัสพยายามหนีจนล้มเมฆเห็นเข้าก็กระชากและเหวี่ยงวีนัสลงไปที่เตียง ที่บ้านของเชิญขวัญ เมื่อไอรดาชวินพรพันธ์เชิญขวัญ พวกเขาหันไปมองข่าวในทีวี เห็นเมฆกำลังกอดหอมวีนัสไอรดาชวินพรพันธ์เชิญขวัญกำลังดูข่าวที่รายงานเรื่องคลิปที่วีนัสโดนเมฆทำร้าย ซึ่งพิธีกรก็รายงานข่าวไปว่า จากการให้ปากคำของไลฟ์โค้ชชื่อดังและคลิปหลักฐานก็ได้ยืนยันว่านายเมฆเป็นคนจับตัวโค้ชวีนัสไปทำร้าย และเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความรุนแรงทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจึงทำให้เมฆและกลายเป็นแพะรับบาปให้กับวีนัส วีนัสเองนั่นแหละเป็นคนสมยอมที่จะมีอะไรกับเมฆเองต่างหาก แต่เธอกลับให้เมฆทำรุนแรงกับเธอเพื่อจัดฉากก็เท่านั้น ไอรดาชวินพรพันธ์เชิญขวัญที่ดูข่าวอย่างสนใจหันมามองหน้าพร้อมกัน ไอรดาที่หวังจะเอาผิดวีนัสก็หัวเสียขึ้นมาทันทีจึงโพ่งออกไปว่าทำไมเรื่องมันถึงเกิดแบบนี้ไปได้ ทุกอย่างกำลังจะเอาผิดวีนัสได้อยู่แล้ว มันก็ยังหาทางรอดจนได้ ต่อมาเมื่อพวกของไอรดาจัดงานศพให้กับนนท์วีนัสที่ต้องการสร้างภาพ เธอจึงมาที่งานศพของนนท์นี้ด้วย เพราะถึงยังไงผู้ร้ายตัวจริงก็คือเมฆที่ถูกจับตัวไปแล้ว วีนัสจึงได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติต่อไป เมื่อไอรดาได้เห็นก็คว้าขี้เถ้าธูปมาสาดใส่หน้าของวีนัสให้เธอได้สำนึกผิดขึ้นมาบ้าง แต่วีนัสกลับไม่สนใจทำทีเหมือนกับเธอถูกกระทำจากไอรดาต่อไป ต่อมาเมฆเมื่อได้รู้ว่าตัวเองนั้นถูกโค้ชวีนัสใส่ร้ายและจะต้องถูกประหารชีวิต ด้วยความแค้นมากเขาจึงหาทางเอาคืนวีนัสที่หลอกใช้เขามาโดยตลอด เมฆแหกคุกออกมาจนได้ จึงเข้าไปหาคลิปเต็มในห้องของวีนัสและหนีออกมาเพื่อนำหลักฐานไปให้กับพวกของไอรดา ระหว่างทางเมฆได้เจอกับวีนัสจึงคิดที่จะเข้าไปล้างแค้นที่เขาถูกหลอก ซึ่งทีมตำรวจก็ออกมาล่าตัวเมฆแต่เมฆก็ใช้จังหวะนั้นจับวีนัสเป็นตัวประกันตำรวจจึงต้องจำใจวิสามัญเมฆจนเมฆนั้นเสียชีวิตไปทันที และคนชั่วอย่างวีนัสก็รอดออกไปได้ เธอกำลังจะพูดตอแหลกับสื่อว่าเธอนั้นถูกทำร้าย แต่ทันใดนั้นหน่วยกู้ภัยคนหนึ่งก็ได้เจอมือถือในตัวของเมฆที่มีคลิปตัวเต็มที่เมฆนั้นมีอะไรกับวีนัส วีนัสหน้าแตกเมื่อหน่วยกู้ภัยนั้นนำมันมาให้กับสื่อระหว่างที่เธอกำลังสัมภาษณ์อยู่ ดังนั้นเรื่องทุกอย่างจึงกลับกลายเป็นว่าวีนัสนั้นหลอกลวงทุกคนมาโดยตลอด ทุกเรื่องที่วีนัสพูดนั้นล้วนแต่เป็นคำโกหกทั้งหมด จนสุดท้ายพวกของอาราดาก็สามารถพลิกเกมเอาผิดวีนัสคนนี้จนได้ วีนัสต้องเข้าไปเป็นไลฟ์โค้ชอยู่ในคุก เธอนั้นเสียสติเดินสอนคนในคุกไปทั่ว เพ้อฝันราวกับว่าเธอได้กลับมาเป็นไลฟ์โค้ชที่มีชื่อเสียงอีกครั้ง หลังจากเรื่องราวทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ฟินกับไอรดาก็ได้เคลียร์ใจกันที่มานั่งในสวน บรรยากาศร่มรื่นมาก ฟินมองไปรอบๆ เขาไม่คิดเลยว่าบรรยากาศสงบๆแบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกัน ขอบใจนะไอ ไออึ้งพยักหน้าไม่ได้คิดอะไร แหมพูดถึงความสงบบวชเลยไหมล่ะ ฟินรู้สึกดีๆที่มีไออยู่ด้วย แต่ไอไม่ได้มองฟินมากนัก และไม่ได้สนใจฟินมาก ด้านชวินก็มาหาถือถ้วยกาแฟกับขนมเค้กมาให้เขาก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นฟินยิ้มและมองไอแบบมีความหมาย ชวินชะงักหยุดไปชั่วครู่ ก่อนที่จะเดินไปหาไอรดาเห็นชวินเดินเข้ามาก็รีบตะโกนว่า อ้าวมาแล้วเหรอ ไหนว่ามีประชุม ชวินเขาก็เข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของไอ ด้วยการลากไอออกมาคุยกัน2 ต่อ 2 และตกลงขอไอแต่งงาน ไอรดาคิดอยู่สักพัก จึงตอบตกลงว่าไอจะแต่งงานกับคุณค่ะ แล้วทั้งคู่ก็โผล่เข้ากอดกัน และจูบกันบอกรักกันอย่างหวานซึ้งมาก หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ